ปัญหาโรตารี่ไม่หมุน โรตารี่หมุนช้าของรถพรวนดินรุ่น หกเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ และรุ่น หกเก้าศูนย์ เอ็กซ์ เกิดจากอะไร แก้ไขได้ไหม และต้องทำยังไง มาหาคำตอบกับช่วงใช้ถูกใช้ง่าย ทำเองได้กับเกษตรพอดีกันครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันครับ สาเหตุของปัญหาโรตารี่ไม่หมุน โรตารี่หมุนช้า ของรถพรวนดินรุ่น หกเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ และรุ่น หกเก้าศูนย์ เอ็กซ์ เกิดได้หลายสาเหตุดังนี้ สาเหตุที่หนึ่ง การที่โรตารี่ไม่หมุนอาจเกิดเพราะไม่ได้เข้าเกียร์หรือเข้าเกียร์ไม่สนิท สาเหตุที่สอง การที่โรตารี่หมุนช้าอาจเกิดจากรอบเร่งในการทำงานที่ต่ำเกินไป
เล่นกันดีครับผม ครับ ครับครับ ง่ายๆครับ
วิธีปฏิบัติเมื่อเจอเหตุการณ์นี้ วิธีที่หนึ่ง ถ้ากำลังใช้งานให้ปล่อยคลัตช์เพื่อหยุดทำงานก่อน จากนั้นทำการตรวจสอบเกียร์โรตารี่ ซึ่งสามารถทำเองได้ดังนี้ครับ ผ่อนคันเร่ง แล้วลองเข้าเกียร์ใหม่ให้สนิท จากนั้นลองกำคลัตช์เพื่อทดสอบเกียร์โรตารี่ทุกเกียร์
ตบออกมาหนึ่งครั้งคือเกียร์ว่างนะครับตบออกมาอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้งนะครับ คือเกียร์หมุนเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
วิธีต่อมาหากโรตารี่หมุนช้าให้เร่งเครื่องเพื่อเพิ่มรอบในการทำงาน แล้วสังเกตยิ่งเร่งเครื่องรอบก็จะยิ่งสูง โรตารี่ก็จะยิ่งหมุนเร็ว หากปกติสามารถใช้งานต่อได้เลย ถ้ายังเกิดปัญหาสาเหตุสุดท้าย อาจเกิดจากโซ่ขับหรือเฟืองสเตอร์หย่อนชำรุดเสียหาย วิธีการตรวจสอบหรือเปลี่ยนโซ่สเตอร์สำหรับรถพรวนดินรุ่น หกเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ และรุ่น หกเก้าศูนย์ เอ็กซ์ โดยตลับโซ่ขับจะอยู่บริเวณด้านข้างด้านล่างของบริเวณคอแฮนด์รถพรวนดิน จุดนี้ให้ทำการหมุนคลายออก แล้วนำตลับโซ่ขับออกมา ใช้บล็อกหรือประแจเบอร์ สิบสาม และเบอร์ สิบ ในการขันน็อตเพื่อเปิดฝาตลับโซ่ออก เปิดฝาตลับโซ่ออก ให้ทำการนำแผ่นเพจรองโซ่และสเตอร์ออก จะเจอกับเฟืองสเตอร์สองตัวและโซ่ขับ ก็จะสามารถนำโซ่หรือเฟืองสเตอร์อันใหม่มาเปลี่ยนแทนอันที่ชำรุดไปได้วิธีใส่สเตอร์ ให้สังเกตที่แผ่นเพจรองสเตอร์ สองตัวนี้ หยิบสเตอร์ตัวใหญ่ใส่ให้ตรงกันนะครับ กับรูแผ่นเพจ จากนั้นให้นำโซ่มาคล้องกับสเตอร์ แล้วนำเฟืองสเตอร์ตัวเล็กใส่ให้ตรงกับรูบนแผ่นเพจอีกหนึ่งตัว จัดโซ่กับสเตอร์ให้เข้าที่ ทาจระบีหล่อลื่นบริเวณโซ่และสเตอร์ใหม่ จากนั้นวางแผ่นรองในลักษณะนี้ เสร็จแล้วให้ทำการนำแผ่นเพจประกบไว้ ใส่แผ่นเพจให้ลงล็อกนะครับ จากนั้นให้ทำการปิดฝาครอบตลับ เสร็จแล้วขันน็อตล็อกให้แน่นก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ถ้ายังเกิดปัญหาหรือเกิดเสียงดังแปลกๆขึ้น ให้หยุดใช้งานทันที แล้วแจ้งทีมงานเกษตรพอดี เพื่อให้ทีมช่างมืออาชีพเข้าไปแนะนำและแก้ไขปัญหาให้ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถใช้งานรถพรวนดินได้อย่างมั่นใจแล้ว สุดท้ายหากมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัทเกษตรพอดีได้ทุกช่องทาง